من الشيطان الرجيم. <clears throat> بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. นักศึกษาและคณาจารย์ที่เคารพรักอัลอิสลามและข้อเท็จจริงในอัลกุรอานุลกะรีมซึ่งเป็นหลักฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลานำมาโชว์ให้เห็นถึงความแท้จริงหรือเป็นสัจจริงที่สามารถที่จะพิสูจน์ได้อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ซะนุรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากิวะฟีอันฟุซิฮิมฮัตตายะตะบัยนะละฮุมอันนะฮุลฮัก อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะนำหลักฐาน ที่ประจักษ์และก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ถึงแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นที่เป็นนักวิชาการไม่ใช่มุสลิมและก็เป็นนักวิชาการที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าที่แท้จริงนั่นคืออัลลอฮฺตะอาลา ในเหตุการณ์นี้ครับ ในตะวันตกซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดใน โตรอนโตนั่นก็คือในแคนาดามหาวิทยาลัยโตรอนโตนี้มีนักวิชาการที่โด่งดังนั่นก็คือชื่อว่า Professor เคทมอร์ซึ่ง Professor เคทมอร์นี่ครับเป็นนักวิชาการทางด้านกายวิภาคและก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทารกและก็เด็ก ยังได้เขียนหนังสือที่สำคัญซึ่งถูกแปลเป็น8ภาษานั่นก็คือ The Human Development วิชาหนังสือเล่มนี้ครับถือว่าเป็นมารอญะถือว่าเป็นหลักอ้างอิงของทางด้านยุโรปในหนังสือเล่มนี้ครับ เคทมอได้เขียนเกี่ยวกับเปรียบเทียบระหว่าง หลักคำสอนของศาสนาอิสลามที่เป็นการพัฒนาการของมนุษย์ที่ถูกกล่าวไว้ในซูเราะตุลมุมินูน แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ครับได้บอกถึง ข้อเท็จจริงที่ เขตเมื่อ ดร.เซนดานีก็คือ ได้อธิบายเกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่บ่งบอกถึงการเกิดมนุษย์ ในแต่ละขั้นในแต่ละขั้นถึง7ขั้น ยก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรับข้อมูลในศตวรรษ ที่เริ่มแรกทางด้านวิชาการเหล่านั้นที่จะสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดเป็นพัฒนาการของมนุษย์ที่อยู่ตั้งแต่น้ำอสุจิพัฒนามาเป็นก้อน พัฒนามาเป็นก้อนเนื้อแล้วก็มาก้อนเลือดแล้วก็ก้อนเนื้อแล้วก็กลายเป็นการเสริมสร้างกระดูกแล้วก็ถูกห่อหุ้มด้วยกับเนื้อสิ่งเหล่านี้ครับยาก็บอกว่าเมื่อมีนักวิชาการได้ถามบอกว่าแล้วท่านเชื่อได้ยังไงเพราะว่าท่านนั้นเป็นคริสเตียนแล้วก็มาเชื่อเกี่ยวกับคำสอนของศาสนาอิสลามได้อย่างไร ดร.เกต Professor เกตยก็ตอบบอกว่าที่จริงแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่มาจากแหล่งเดียวกันระหว่างศาสนาอิสลามกับคริสเตียนนี่คือข้อเท็จจริงที่พูดถึงเกี่ยวกับการพัฒนาการมนุษย์ตั้งแต่แรกเริ่มกระทั่งถึงกำเนิดซึ่งเป็นขั้นพัฒนาการที่ถูกอธิบายด้วยกับหลักวิทยาศาสตร์และก็ถูก มองด้วยกับเครื่องมือสมัยใหม่และก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอัลกะรีมและก็บอกว่าพระองค์จะนำหลักฐานเหล่านั้น ที่เป็นหลักฐานในตัวตนของมนุษย์เองเพื่อที่จะประจักษ์ว่าแท้จริงแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาอัลกุรอานที่มาจากอัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นสัจจริงและก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็อัลเลาะห์ตะอาลานั้นคือพระเจ้าที่แท้จริงนอกจากนี้ครับในประเทศไทยหรือประเทศเรามี professor คนหนึ่งชื่อว่า professor ธน ทัชชาติซึ่งเป็น professor อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ไป ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นการประชุมครั้งที่8เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์เสร็จแล้วก็ถูกเสนอบอกว่าที่จริงแล้วในศาสนาอิสลามครับมีการบ่งบอกเกี่ยวกับ เนื้อหรือผิวหนังซึ่งเป็นมัรกัสหรือเป็นจุดศูนย์รวมของการบาดเจ็บ นั่นหมายถึงเมื่อไฟถูกเผาที่เนื้อนี่ถ้าเกิดว่าเนื้อสุกคนก็จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกต่อไป เมื่อถูกนำเสนอข้อมูลอันนี้ครับซึ่งเป็นเชี่ยวชาญเฉพาะของดร.ทชาติและก็ professor ทชาติอันนี้ครับเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ทั้งที่อยู่ในยุคที่ค่อนข้างที่จะล้าหลังเกี่ยวกับเทคโนโลยีและก็เกี่ยวกับเครื่องมือสมัยใหม่สุดท้ายครับดร.ทชาติคนนี้ครับก็เข้ารับศาสนาอิสลามด้วยกับอายะห์ที่กล่าวบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวบอกว่าเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาลงโทษคนกาเฟร เมื่อหนังสุกแล้วบัดดัลนาจุลูดันฆอยรฮะลิยซูกุลอาซาบอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเปลี่ยนผิวหนังใหม่เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ถูกเผาไหม้ด้วยกับไฟนรกนี่คือหลักฐานที่เป็นหลักฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าซานุรีฮิมอายาตินา ฟิลอาฟากิวะฟีอันฟุซิฮิมนอกจากอันฟุซิฮิมแล้วอายะห์ที่เกี่ยวกับอัลอาฟากซึ่งที่เกี่ยวข้องกับฟากฟ้าและก็สิ่งที่เกี่ยวข้องทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการดำเนินไปของจักรวาลและก็โลกใบนี้ก็ยังมีหลักฐานมากมายที่นักวิชาการในยุโรปและก็นักวิชาการอื่นๆต่างก็เข้ารับศาสนาอิสลามจากหลักฐานที่เป็นหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นการบ่งบอกบ่งชี้ว่า อัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮฺตะอาลาที่แท้จริงแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดและก็อัลลอฮฺตะอาลานั้น คือพระเจ้าที่แท้จริงที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งศาสนทูตเพื่อที่จะเผยแพร่และก็นำหลักฐานเหล่านั้นให้เห็นประจักษ์ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่أقول قولي هذا وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.